สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีมีน ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 หรือปี 2023 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ดาบนะคะเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่มีเรื่องให้กุ้มให้เครียดนะคะ แล้วก็มีเรื่องให้ต้องระวังนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆ เรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะ ก็ต้องรอบคอบด้วย อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการยื่นเอกสารนะคะ หรือว่าเรื่องของการยื่นขอใบอนุญาตนะคะ หรือใบรับรองบางส่วนนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาให้ต้องจัดการ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้ถูกต้อง ทำให้ถูกกฎระเบียบนะคะ หรือทำให้ถูกกฎหมายนี่แหละนะ จะทำให้นะคะ ส่งผลดีกับคนที่เกิดราศีมีน ก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ที่ดีเข้ามาเคลื่อนไหวนะ ฉะนั้นน่าที่จะมีโอกาสที่ดีมากกว่านะคะ ในตำแหน่งนะคะ ของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีนะ หน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องธุรกิจ เรื่องการเงิน เรื่องการงานนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงต้องระวัง จะมีปัญหาความขัดแย้งนะคะ การทะเลาะวิวาท ปัญหาความไม่ลงรอยกันนะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหานะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความด้วยนะคะอาจจะมีการทรยศหักหลังนะคะ หรือว่ามีเรื่องของปัญหาค่อนข้างมากในตำแหน่งนี้ด้วย หรือการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายนะ ที่เกี่ยวข้องกับหัวหน้า หรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเข้ามาหรือสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ คนที่เกิดราศีมีนเองอาจจะต้องไประวังหรือต้องไปใส่ใจ หรือต้องไประมัดระวังหรือลดความขัดแย้งในตำแหน่งนี้ให้เยอะๆหน่อยนะคะ อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เข้ามาส่งผลดีเราก็ต้องหลีกเลี่ยงปัญหาอย่าให้มาก ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า คือตัวบ้านตัวร้านเนี่ยมีเรื่องของการเงินไหลเข้ามาแล้ว เพียงแต่เดือนนี้มีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมด้วยนะคะ ซึ่งยังต้องรอบคอบไม่งั้นการเงินการทองนี้จะไหลออกไปมาก รวมถึงข้าวของมีค่าบางอย่าง ก็ต้องระมัดระวัง เรื่องของความปลอดภัยก็ต้องรอบคอบด้วยฟืนไฟในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านต้องระวังนะคะ แล้วก็คนในบ้านนะคะ หรือสมาชิกในครอบครัวอาจจะมีปัญหานะ ในเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะ หรือมีเรื่องของการทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะ ฉะนั้นต้องระวังนะคะ ก็ไปตรวจสอบในตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านนะคะ ว่าตำแหน่งไหนนะที่เป็นตำแหน่งรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ให้ไปทำการแก้ไขนะคะ หรือว่าในเรื่องของสิ่งที่ไม่ได้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวของเครื่องใช้นะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วอ่ะสามารถนำไปบริจาคได้ก็นำไปบริจาคนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันใช้ประโยชน์ไม่ได้แล้วก็ควรที่จะเก็บไปทิ้งนะคะ จะทำให้นะคะตำแหน่งของตัวบ้านเก็บทรัพย์การเงินได้มากกว่านี้ นี่เงินเข้าแล้ว แต่เงินก็ไหลออกไปเกลี้ยงเลย เผลอๆถ้าไม่คุมให้ดีเนี่ยเป็นหนี้เลยนะคะ ฉันก็ต้องไปควบคุมหรือต้องไปตรวจสอบแล้วทำให้ดี ทำบ้านให้สะอาด ทำร้านให้สะอาด แล้วก็ทำบ้านและร้านให้สว่างนะ จะดึงดูดโชคมากยิ่งขึ้นนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ดี ญาติพี่น้องจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือนะคะมีข่าวดีเรื่องทรัพย์การเงินนะในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารเก่งมากๆนะเข้ามาช่วยเหลืองานนะคะ หรือเข้ามาส่งเสริมดวงธุรกิจนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะก็จะมีข่าวดีนะเรื่องของการงานหรือมีข่าวดีเรื่องของการเรียนนะคะ ก็จะเข้ามาสนับสนุนดวงคนที่เกิดราศีมีนเช่นเดียวกันและตำแหน่งของเพื่อนเพื่อนดีนะคะ ถือว่าเพื่อนนี่ค่อนข้างเป็นคนที่เก่ง หรือเป็นคนที่มีฐานะหรือสามารถเข้ามาให้การช่วยเหลือคนที่เกิดราศีมีนได้ตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือจะเป็นคนผิวขาวนะ จะเข้ามาให้การช่วยเหลือกัน ต้องมองว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีความรู้สึกอยากจะกระตุ้นกับเรื่องงาน อยากจะเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจใหม่ๆไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนรวมถึงนะต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ ต้องระมัดระวังปัญหาในช่วงนี้นะ ต้องพยายามแบบพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของมิตรภาพต่างๆ ให้ดีด้วยนะคะ จะทำให้ในเรื่องของการทำงานเคลื่อนไหวได้มากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงปัญหาต่างๆ คุณสุภาพสตรียังเป็นส่วนหนึ่งนะที่ยังเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจอยู่นะคะ ฉะนั้นอย่าไปมีปัญหากันให้ไปปรับความเข้าใจกันนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีมีนนะคะ มองว่ายังเป็นเดือนที่ไพ่งานขึ้น2ใบนะ ก็ถือว่าการทำงานนี้ยังเกิดโอกาส และมันยังเห็นการประสานงานกัน 2-3 คน หรือการเดินทางหรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำธุรกิจนะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่มีความอึดอัดใจบ้าง เพราะว่าบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะ มันก็เป็นช่วงที่เราต้องพยายามนะคะให้มากๆหน่อยนะคะ แล้วก็ปัญหาในตำแหน่งของหัวหน้านะคะ หรือเรื่องของสถานที่การติดต่องานต่างๆ ก็ยังต้องรอบคอบนะคะ ให้เยอะแต่ถามว่างานมีโอกาสจะประสบความสำเร็จไหมมีแน่นอนนะคะ การทำงานจะมีโอกาสนะที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็จะสามารถเคลื่อนไหวนะคะได้ดีมากขึ้น โดยเน้นการประสานงานนะจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องมองว่ารายได้การเงินนี่ยังไงก็เกิดโอกาสกับคนที่เกิดราศีมีนนะ เพราะว่าขึ้นอิทธิพลของไพ่8เหรียญเลย แล้วก็4เหรียญนี่คือการเงินที่ส่งผลในด้านดีนะคะ แต่ว่าเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ ก็อาจจะต้องระวังปัญหาค่าใช้จ่าย ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะ ซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาค่าใช้จ่ายด้วย หรือนะคะในเรื่องของตัวบ้านนะหรือตัวร้านนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วก็อาจจะถูกหลอกถูกโกงนะนี่ให้รอบคอบนิดนึงแต่ถ้าอยู่ในช่วงที่ต่อเติมซ่อมแซม อันนี้มองว่าเราก็ไปควบคุมอย่าให้บานปลายนะคะ แล้วกฎหมายคดีความนะคะ ก็ต้องรอบคอบด้วยไม่งั้นอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะอาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์กับคนที่เกิดราศีมีนเท่าที่ควรนะคะฉะนั้นเรื่องของการเงินเนี่ยการเงินนะคะขึ้นมาแล้ว แล้วก็การเงินสวยแล้ว ก็ให้ไปวางแผนหรือไประวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงกลางเดือนนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของตัวบ้านหรือผู้ใหญ่ให้ไปรอบคอบละกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ดีๆเข้ามานะคะก็มีโอกาสที่จะพบคนที่มีวาสนาต่อกันนะเพียงแต่เดือนนี้ในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ฉะนั้นคนโสดก็อาจจะต้องแบบใจเย็นๆแล้วก็พัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะก็มีโอกาสจะมีคนดีๆนะเข้ามาพัวพันด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยก็เป็นความรักที่ส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะแต่เดือนนี้ก็จะมีความหึงหวงกันมีความระแวงสงสัยแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเพราะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้างนะเข้ามาฉะนั้นต้องไปปรับไปทำความเข้าใจกันให้มากๆนะความรักมันอาจจะไม่หวานชื่นเหมือนเดิมแล้วนะและเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันต้องให้และรับอย่างเท่าเทียมด้วยนะคะจะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์เข้าใจกันมากขึ้นถ้าปรับกันไม่ได้หรือไม่ยอมที่จะนะทำความเข้าใจกันไพ่การหย่าร้างมันขึ้นมาก็มีโอกาสสูงที่จะมีเรื่องของการหย่าร้างเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของสุขภาพร่างกายนะก็ต้องระมัดระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอักเสบนะคะบริเวณทรวงอกถึงศีรษะ ตานะคะ แล้วก็มีปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบอุบัติเหตุเรื่องของการผ่าตัดนะคะนี่ต้องระวังนะคะช่องท้องกระเพาะอาหารก็ไม่ค่อยดีนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากๆหน่อยแล้วก็ไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีมีนที่ต้องไปใส่ใจสุขภาพร่างกายนะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งต้องไปดูแลใส่ใจกันในช่วงเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดราศีมีนวันอาทิตย์นะคะธุรกิจการงานถ้าเกี่ยวข้องกับงานด้านกฎหมายงานด้านเอกสารนะหรือคนที่ทำงานด้านการเงินสินเชื่อคนเป็นแพทย์เป็นพยาบาลนะคะคนทำงานข้าราชการ คนที่นะคะ ทำธุรกิจการงานนะหรือทำการค้าคนขายเหล็กโลหะอะไรโรงกลึงทำประตูม้วน สังกะสีต่างๆอันนี้มองว่าถูกโฉลกเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะคะแต่คนไหนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้ก็อาจจะมีความอึดอัดใจบ้างแต่ถือว่าการทำงานยังไงก็ยังส่งผลในด้านดีนะเราก็ไปรอบคอบกับเรื่องของการทำงานนะอาจจะมีเรื่องให้ต้องปรับปรุงบ้างนะแต่ถือว่ายังไงงานก็ยังเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าดวงการเงินเนี่ยนะคะก็ยังมีค่าใช้จ่ายนะ ฉันยังต้องระวังแล้วก็คนวันอาทิตย์ไม่ควรค้ำประกันนะคะให้หลีกเลี่ยงแล้วก็ระวังเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความแต่เดือนนี้จะถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีโชคกับเรื่องของการเงินหรือมีเรื่องของการเงินชดเชยเกิดขึ้นอันนี้ถือว่าส่งผลดีแต่ยังไงนะคะก็ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะก็ลองไปนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยแต่เพิ่งเริ่มต้นหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากอันนี้ให้ไปปรับกันให้เยอะๆแล้วก็ต้องเอาใจคู่ครองคนรักบ้างต้องพาไปกินข้าวต้องซื้อของมีค่าให้นะความรักความสัมพันธ์จะได้มีเรื่องของความสุขมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถ้าทำงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการนะทหารตำรวจนะหรือทำงานด้านกฎหมายนะคะหรือว่าคนที่ เป็นแพทย์เป็นพยาบาลคนขายของในตลาดสดหรือขายของในโรงพยาบาล ผู้รับเหมาก่อสร้างคนเป็นช่างเป็นวิศวะนะคะ อันนี้มองว่านะคะถูกโฉลกคนขายประกันด้วยนะประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพประกันบ้านอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอาชีพที่ถูกโฉลกนะคะแต่ยังไงเราก็ต้องระมัดระวังนะเพราะอิทธิพลของไพ่เสียหายเข้ามามันก็ถึงแม้ว่าอาชีพจะใช่แต่ว่าการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายต่างๆอาจจะเข้ามาบ้างแต่ถือว่ายังไม่ส่งผล 100% นะคะก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนแต่คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจหรือประกอบอาชีพด้านนี้ต้องระวังเลยจะมีปัญหางานค่อนข้างหนักถูกปลดฟ้าผ่าถูกสั่งย้ายกระทันหันนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจนะคะที่ส่งผลลบในช่วงนี้นะคะแล้วมาระวังปัญหาความขัดแย้งนะคะหรือว่าการทะเลาะวิวาทกันด้วยหรือแม้แต่เรื่องของการถูกหลอกถูกโกงหรือการถูกเอาเปรียบการถูกทรยศหักหลังนะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่ต้องระวังนะคะเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายนะคะมากกว่าทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนของตัวบ้านตัวร้านคือบางคนต่อเติมซ่อมแซม บางคนสร้างบ้าน ทุบแล้วก็สร้างใหม่อย่างเงี้ยนะคะรวมถึงนะคะเรื่องของการยกย้ายบางคนย้ายบ้านย้ายร้านนะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แล้วก็นะคะเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงนะคะค่อนข้างสูงนะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองยังต้องระวังปัญหากฎหมายด้านคดีความก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะแต่ถ้ามีคนประกอบอาชีพข้างต้นเข้ามาพัวพันถือว่ายังคบได้ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีปัญหาการทะเลาะวิวาทกันอาจจะถึงขั้นแยกกันอยู่หรือหย่าร้างเลยนะคะสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะอุบัติเหตุการผ่าตัดนะหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นนะคะเรื่องของฟืนไฟนะคะต่างๆต้องระวังด้วยฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าดวงตกเคราะห์ต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพหรือการทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ช่วยเหลือผู้พิการหรือการบริจาคทานต่างๆอันนี้จะทำให้สุขภาพร่างกายดีมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี้ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่นะแต่ก็ต้องระมัดระวังผลกระทบนะที่อาจจะเข้ามาให้เราต้องปรับปรุงแก้ไขกับเรื่องงานด้วยนะคะแต่ถือว่าการทำงานยังไงก็น่าที่จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนการเงินนี่รายได้ยังดีอยู่แต่ให้ควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะแต่ยังต้องใช้เวลาพัฒนากันนะคะก็ถือว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาได้ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักนะที่ส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เพียงแต่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะไม่งั้นอาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกันได้ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเหมือนกันนะเรื่องอุบัติเหตุนะเรื่องของการเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดอาจจะเข้ามาบ้าง หรือว่าเวลาเดินทางไปไหนเนี่ยอาจจะถูกลูกหลงนะคะหรือว่าอาจจะเกิดสุขภาพนะคะที่ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องดูแลตัวเองให้มากก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามีเวลาเราก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ จะทำให้ดวงต่างๆของเราดีมากขึ้น คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้ต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยนะคะ รวมถึงระวังปัญหากับผู้หญิงนะ ซึ่งอาจจะเข้ามาจู้จี้จุกจิกบ้างนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้งานต้องใส่ใจต้องกระตุ้น แล้วก็ต้องเน้นในเรื่องของการบริการด้วย อย่าแต่ใจตัวเองนะ ต้องเปิดรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างด้วย การเงินนี้เป็นเดือนที่ไพ่ถ้วยก็อยากใช้จ่ายอยู่แล้ว ไม่ค่อยอยากเก็บเงินนะคะ ใช้จ่ายตามอารมณ์ ฉันต้องควบคุมเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะ แต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะ นี่ต้องไปใส่ใจกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารการกินช่องท้องกระเพาะอาหาร ไขมันและก็น้ำหนักตัวค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนี้เด่นกับเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะเติบโตและก็ก้าวหน้าได้ไว รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาสนับสนุนเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องเลย มีการลงทุนที่เกิดประโยชน์ หรือสามารถสร้างรายได้ทำให้เกิดความร่ำรวยได้นะคะ ก็จะมีข่าวดีด้านการเงิน ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ มีดวงที่จะพบรักหรือพบคู่ที่ดี พบคู่ที่มีฐานะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ แต่ให้ระวังปัญหาความหึงหวงกันบ้าง อันนี้ก็ให้ไปปรับกันหรือเติมความหวานกันให้มากๆ คนที่เกิดในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ขยันมากๆกับเรื่องของการทำงานนะคะ เป็นเดือนที่เราจะสร้างในเรื่องของผลงานใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีความคิดที่จะเริ่มต้นงานใหม่นะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะจะไปสมัครงานที่ใหม่นะคะ หรือว่ากำลังเคลื่อนไหวกับเรื่องของการลงทุนการทำธุรกิจนะคะ ซึ่งส่งผลดีกับเรื่องของงานหรือธุรกิจนะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงาน ถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะคะ เพราะเป็นคนขยันนะ อันนี้ถือว่าเกิดโอกาสมากๆนะคะ ถ้าอยากจะได้งานใหม่อยากได้โปรเจกต์ใหม่ต้องวิ่งเข้าหานะจะทำให้เรื่องของรายได้การเงินเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะนะเพิ่มพูนมากขึ้นแหละ หรือมีการเงินใหม่ๆเข้ามานะ ส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยค่ะ มีคนเข้ามาเริ่มต้นนะถือว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักอาจจะมีปัญหากันบ้างนี่ให้ไปปรับกัน แต่ถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะ คนที่เกิดในช่วงวันเสาร์นี้เด่นเรื่องงานนะธุรกิจการงานหรือการเคลื่อนไหวรวมถึงเรื่องของการเดินทางการประสานงานต่างๆนะคะหน้าที่จะเกิดประโยชน์โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นเซลล์นะหรือตัวกลางตัวแทนหรือคนที่ทำงานประจำงานก็ส่งผลดีนะคะหรือคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะก็จะมีการเคลื่อนไหวกับเรื่องของการทำงานที่เกิดโอกาสเพิ่มมากขึ้นการเงินนี้รายได้มาจากงานนะคะนี่ส่งผลดีส่วนเรื่องของความรักมักจะพบคู่จากที่ทำงานนะคะหรือว่าพบคู่ขยันนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะเป็นความรักที่ยังสนับสนุนกันหรือยังช่วยเหลือกันเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะนี่ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะคะอาจจะขึ้นต้นด้วยไพ่ดาบนะแต่ก็ไปจบลงที่ตำแหน่งของไพ่การทำงานฉะนั้นเดือนนี้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันก็ดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจหมดเลยนะฉะนั้นขอให้กระตุ้นมากๆหน่อยก็จะเกิดความสำเร็จนะคะคนที่มีวันที่ดีมันก็เคลื่อนไหวได้เร็วคนที่มีวันเสียหายก็ต้องไประวังนะคะแล้วก็อาจจะติดขัดมากๆนะหรือมีคนนำความเดือดร้อนมาให้นะต่างๆด้วยเราก็รับฟังแล้วเราก็ไปรอบคอบแล้วกันนะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรทุกวันก็เป็นวันที่เกิดโอกาสกับเรื่องงานทั้งสิ้นนะคะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้แล้วเกิดความสำเร็จเกิดความราบรื่นนะคะก็คือนะคะ วันพฤหัสบดี วันอังคาร วันเสาร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะ วันจันทร์และก็วันพุธค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานยังเป็นเดือนที่ต้องปรับปรุงแก้ไขโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาให้เราแก้ไขงานบ่อยนะคะหรือเข้ามาควบคุมเรื่องของการทำงานนะคะทำให้เรื่องของการทำงานอาจจะได้รับแรงกดดันบ้างนะคะก็ถือว่าเราต้องเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองแล้วกันขอให้อดทนนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะอาจจะมีปัญหาการเงินที่เกี่ยวข้องกับสัญญาเอกสารต่างๆต้องรอบคอบเรื่องของการค้ำประกันหรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาทำให้เกิดค่าใช้จ่ายหรือสร้างเงื่อนไขด้านการเงินนะอันนี้ให้ไประวังนะคะอาจจะเป็นเดือนที่การเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะหรืออาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่จะสามารถแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้รวมถึงนะคะเรื่องของการเงินการทองก็น่าที่จะชัดเจนมากขึ้นหรือส่งผลดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีมีนด้วยคือถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเราต้องทำให้ชัดเจนตั้งแต่ต้นมันก็จะทำให้เราไม่มีปัญหานะคะตามมานะคะอาจจะถูกตรวจสอบหรือถูกไถ่ถามด้านการเงินบ้างนะคะอันนี้ก็ให้ไปเตรียมให้พร้อมแล้วกันส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาพูดคุยแต่เป็นความรักนะคะที่ยังไม่ได้ลงตัวเท่าไหร่นะคือบางคนเป็นรักต่างวัยนะหรือว่า อาจจะเป็นรักเพศเดียวกัน มันก็เป็นเดือนที่เหมือนกับเพิ่งเริ่มต้นน่ะ มันก็ยังมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาบ้างนะคะ รวมถึงคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามานะ อีกรอบหนึ่งด้วย มันก็ยังไม่ค่อยเป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาวหรือสดชื่นเท่าไหร่ คนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ต้องไปปรับกัน อาจจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน เรื่องผลประโยชน์ เรื่องธุรกิจ อันนี้ให้ไปรอบคอบ และเรื่องของคำพูด เรื่องของการเจรจานะคะ อาจจะทำให้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ ไม่ค่อยดีอ่ะ เราต้องไประวังในเรื่องของคำพูดด้วย สุขภาพร่างกายก็ให้ระมัดระวังอาการปวดกระดูกนะ อาการปวดแขนปวดฝ่ามือ รวมถึงปัญหาด้านเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอาการติดเชื้อต่างๆนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายของลูกหลานหรือบริวาร อันนี้ให้ไปดูแลใส่ใจ โดยเฉพาะคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ต้องรอบคอบ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามนะคะ กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆนะคะ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ